ตอนพระกลด
ฉันร้อนจะละลายอยู่แล้วอ่ะขอไปหลบแดดในร่มด้วยสิ
เป็นแมวตัวผู้ต้องอดทน
วันนี้เก็บภาพพระบรมมหาราชวังได้หลายภาพเลยล่ะ
ฉันสงสัยจริงๆ อย่างเราใช้ร่มบังแดด แล้วในหลวงของเรามีอะไรบังแดดหรือเปล่า
มีสิจ๊ะ อย่างสามัญชนเราใช้ร่ม แต่ในหลวงของเราใช้พระกลดจ้ะ
พระกลดเป็นยังไงเหรอศรีสวัสดิ์
พระกลดคือเครื่องราชูปโภคประเภทเครื่องสูงอย่างหนึ่ง ลักษณะคล้ายร่มขนาดใหญ่ บุด้วยผ้าสักหลาด ปักหักทองขวาง ผ้าชุบขี้ผึ้ง ผ้าโหมด ผ้าตาด หรือเยียระบับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ขอพระกลดมีระบายรอบ คันพระกลดยาวกว่าคันร่ม แกนเป็นไม้หุ้มทองคำลงยา
เท่าที่ฉันรู้มาพระกลดมีตั้งหลายแบบมีวิธีใช้แตกต่างกันอย่างไรล่ะ
สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นรูปพรหมพักตร์ สำหรับพระราชวงศ์ถึงชั้นพระองค์เจ้า ยอดเป็นรูปสถูป เจ้าพนักงานจะเชิญพระกลดกั้นแดดกันฝน เมื่อโอกาสเสด็จพระราชดำเนินในที่แจ้งในการพระราชพิธี
ฉันเคยเห็นมีคนกางร่มคล้ายๆพระกลดให้นาคในขบวนบวชด้วยละ
นั่นเขาไม่ได้เรียกว่าพระกลดนะ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เรียกว่าสัปปทนจ้ะ คือเครื่องกั้นแดดกันฝน บุด้วยผ้าแพรหรือผ้าสักหลาด ยอดสัปปทนทำเป็นรูปคล้ายยอดเสาประโคน คือมีลักษณะคล้ายเสาหลักเขตแดน หรือเสาสำหรับผูกช้าง หรือหัวเม็ดทรงมันกลม ตรงขอบมีระบาย คันทำด้วยไม้หุ้มเงินหรือทาสี
อ๋อเข้าใจแล้ว
เก่งมากจะเก้าแต้ม
เพราะฉะนั้นขากลับให้ฉันกางร่มด้วยนะฉันร้อนนะ
อ้าว
อ้าว
แล้วพบกันใหม่นะครับ